กับแขนมันเลย
นี่ครับ
ครับ
<laughs> นี่ครับ
ครับ
พันจ่าเอกทวินห้องกำลังสินำเสนอสีอ้อมกบครับตอนนี้
บีบ ไปสิเด้บีบพวกนั้นมันสินิ่งเด้
กบครับ
แต่ตอนไปหาเนี่ยว่ามีในคลิปครับอยู่นี่
ที่
บ่เจ้าได้ไปหาอยู่
ผมบนยิงครับผมขุบเอาได้อันนี้
นี่ครับแต่ของคนมาเดียว
แมน
ถ้ากบยิงมันจะมีรูดิ
นี่ครับคนยิงครับ
นี่คุณยิง
ยายอี
ครับนี่ครับ
กบ
นี่บ่
ถ้ากบยิงจะเป็นรูอันนี้ฝีมือ
หัวมันอย่างนี้ เออ
เดี๋ยวสิให้ไอ้เรา ไอ้ยังก่อนหมอนไอ้เตยบ่
เต
เต้
ไอ้เตย
ะศกเตะศก
เดี๋ยวสิให้ออม
ขอบคุณอะไรครับที่นำพาไปเที่ยว
จับหัว
แมน
ถึงไปยิงกบ
มันจับเอวมันนี่
ขอบคุณอะไรครับ
บีบหัวไว้มันอย่างนั้นนะ
ครับผมเอาออมครับสิซับออม
เดี๋ยวได้ส่ง
เอาสถานที่นะสถานที่นะครับคนนี้สามคนนี่ครับ
แล้วก็มีเมนูก้อยหอยปังครับรอเบิ่งนะครับบรรยากาศแล้วก็มีก้อยปลาซิว
เดี๋ยว
อาหารสารบ้านเฮาครับ สุดยอด
วันนี้สถานที่ของสถานที่ครับครับ สถานที่สามท่านนี่
เอานั่งอยู่ครับนั่งอยู่
สถานที่ครับสถานที่สถานที่
ขอบคุณสถานที่ก่อนครับ
ครับ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ แล้วตำรวจอีกว่าไป
ผ่านพาไปก็
เอาน้ำเสนอไอ้ผมบ่รู้จักเนาะ ใจเราเสื้อยัง
อันนี้ คน พี่เปียวนะครับพี่เปียว
พี่แป๋ว
อยู่อบตเราล่ะคนนั่งข้างหลังนั่น ไอ้จราจร อำเภอสร้างคอครับ
สางคอบ่ครับเอาขึ้นมาอยู่ไก่เนี่ยสางคอบ่ไก่
สกลนครครับจราจร
บ่ไกลครับเศร้าโลครับ
เฮาเลย เซาโลบ่ครับ
ครับ
เป็นจราจร
โอเคครับ
อำเภอภูพาน
ขอบคุณครับนี่บอกเขียง
อันนี้น้องหันษา
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยหันษาได้ออกแล้ววัน
อันนี้พูดอะไรนี่
ผมจำผมไม่ได้
หันไปทางกล่องได้ไหมล่ะ
จำผมไม่ได้
เดี๋ยวซิมเมนูแปลกก่อน
นี่ครับ
แกก็ตำบักทัว
คือแต่งไว้แล้วครับ
ตำบักทั่วใส่ปลาซิวสดครับ
แมนนี่อันนี้ก็สิส้นเจียวครับส้นสอนครับ
มาที่นี่ครับ
Luk Esan เลยครับ
เปิดนายกันมาครับวันนี้เขาเสียวเอ้ย
เฮ้ยไปไหนมึงก็ไปโซ่กูผมเนาะ บ้า
เอาเหล่ามาก่อนมันต้องมีเหล่าเด้จังสิ
แมนเนาะ เอาเริ่มต้นที่ลูกอีสานครับ
เพื่อนเอ็มเฮาดิสันเพื่อนเอ็มเฮาดิ
เพื่อนเอ็มต้องส้นเหรอเพื่อนเอ็มต้องส้นเงิน
บ่สดอันนี้ไหม
เพื่อนเอ็มต้องส้นเงินเพื่อน
เรา
ปลาซิว
เอ็มอะไร
ขาวหมดบ่เราขาวดิ
ปลาซิวสดๆครับ
ปลาซิวสด เดี๋ยวเอาท่านได้ไทย
ผู้พูดเหล่าเขาอยู่
เอาเพื่อน
ไอวิน กินปลาซิวสดด้วยกันทุกผมอยู่
เอ็ม
โอ้ยผมสุดยอดเลยครับ
เอาเพื่อนเนาะ
ได้กันบ่ครับ
มันบ่เป็นยังไงหรอกเพื่อน
ครับได้ครับ
นี่ครับ
มาที่นี่
แล้ว
คือไล่ซองแต่วันนี้
เอาพูละสองตอนนะ
ไอ้เบ้าครับอันไหนซองไอ้เบ้าซองไอ้เบ้า
มาแล้วบอก
อ่ะ โอ้
มาเอา
เอ็มขึ้นหลายตัวเอาไอ้
สามสองครับมือเนี่ย
Luk Esan นะ
แน่สามโตซ้ำกูบ่ที่นี่
เอาไปนะ เอาสามตัวมา
เอายากกันนะสดครับ น้องเคย
มาเพื่อนนะ
มา
มาแต่อันพังงา
นี่ครับ
นี่ครับชนชนชน
ใหญ่ขั้วขึ้นมาพังงาข่อยเห็นเจ้าอยู่
สอนนะครับ
เดี๋ยวให้ทุกคนก่อนให้ทุกคนเบิดก่อน
พังงาดูโดดเบิ่งอยู่อำเภอนาคูครับผมมือนี่
คนเนาะ
มากินเขาปลา
อ่ะเพื่อนเอ็มเป็นไง
โอ้เพื่อนเอ็มเบิดแล้วเอาเพื่อนนายทั่วไปที่นี่
อยู่อำเภอนาคูครับผม มาน้องห่างบ่ครับ
เป็นไงเพื่อนเป็นไง
สุดยอด
สุดยอดหมูพยายามอยู่ตัวขึ้นมาสุดยอดเพื่อน
อื่นเลือดก็เฮาเลยเดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวเขากินเรากัน
โอ้ย
เพิ่น
บอก
ยังครับ เป็นคอยังครับ
ถือโกงแล้วที่นี่ถือโกงแล้วเขาจะมาชนน้ำ
ป้องกันครับ
ป้องกันครับอยู่
พอ นี่หรอ
เทศบาลอบตยังครับ
นนอาจารย์ครับ
มันเพื่อนมัน
ป้องกันยังแบบ
ครับ ขอเกี่ยว
ป้องกันทุกอย่างครับ
ป้องกันทุกอย่างครับผม
ตั้งแต่ผัวเมียผิดกันครับ
เดี๋ยวนี่เพื่อนเอ็ม
อยากผมเรา
เมอี้
ครับผม
ในบาวเขามาน้ำกัน
เห็นว่า เปรียบเทียบถุงยางอนามัยใช่ไหมเพื่อน
ขาดบ่ได้ครับคือเดะๆมาน้ำกันอยู่แล้ว
บอกผมจะหยอกกันเด้อ
อันนี้เพื่อน
เอาไป
เดี๋ยวพี่วินก่อน
เอา คือเขาครับ
เมียเรางามเนี่ยนี่
แน่น
สร้างเสริมสวยได้นี่
หลายๆนะครับเด้อเจ้าของพื้นที่ครับผมนี่ครับ
ของกูสามตัวบอล ของกูสามตัวเลยนี่
เอามาอีกแน่ปลาซิวหน่อย เจ้าของพื้นที่ครับเจ้าของพื้นที่
เดี๋ยวนายทัวร์บังกรครับ แต่มันเอ็มออกวันมูแล้ว
ว่าเป็นที่สูบนี่สูบปลาน่ะบ่นี่ล่ะยิงกบบ่ได้ก็กินปลาเฮาซั่นดอก
ต้องพอบ่
หัวออกได้บ่หัวมันนี่
บ่
บ่ให้ออกความ
ไอ้คนหนึ่งครับอยู่เดี๋ยวเราครับผมพี่เอ็มบ่ครับ
ครับผม
ยอดครับผมขอบคุณครับครับ
นี่ก่อน
นี่ครับมีทั้งหมด3 2ครับมือนี้
จุ่มกันเลยครับ มันลุมมันตุ้มกันเลยหมดนี่เลย
เว้ยบักบัว
สถานที่นะครับแขกทั้งผุน
เอานั่งนะสองนาทีนั่งนั่งเด้อ
ที่ครับทั้งผุนเจ้าของสถานที่
ได้งานนี้วะ
จำหงน้ำเลยครับ
ขาดไปเลยครับ มาหอดเขาวงกับนี่ นี่ครับผม
เอาเกลือขันเลย
เขาว่าจะไปหาอันเอาเงินอันจากอันนี้ไหมเพื่อน
ครับ
จากบริษัทขอนแก่นสุราเนี่ยไหมเพื่อน
สวนอีก
เกลือล่างนี่เลย
มื้อนี้สิมีเมนูหยังเด้อแล้วครับบัดที่นี่
ปกติเวลาลงยิงกบต้อง2 ทุ่มขึ้นไปถึงลง
กบใหญ่ครับแม่นครับ
กบใหญ่ครับถ่ายท่ามก่อนมันก็เลย
กบใหญ่ครับ
นี่ไหมครับเดี๋ยวพี่เราสิโซ่เมนูออมกบ
อมกบครับ
เย็นเนาะเย็น
เบิ่งแม่อันทั่วปฏิกินครับโอ้แม่นใส่กรอกก็เลย
บางสูตรนี่เขาสิย่างก่อนเด้ตายเฮงไหน
เฮ้ยเราต้อง
ฝากพวกคุณมา
เผาก่อน
หาเย็นเอาเย็น
เผาวันบ่ครับ
เผาก่อนเผาก่อน
โอ้สุดยอดครับนี่ล่ะอยากลองสูตรนี่ล่ะ เยี่ยมมากเลย
นักล่า
เดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศเผากบแล้วห้องคอยมา
ให้ไอ้หน่อยฝากถึงพี่ฟ้ากับพี่บอยหน่อยทำไมไม่มาวันนี้
แมนอยู่
มั่นใจถึงคิดถึงนะครับ
โอเคครับผม
ฝากบอกนะครับ
แมนครับ
คิดถึงมากเลยคิดถึงยายดอมไม่ได้หรอก
โทรเราแล้วเรามาเราบ่รับ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาก็ล่ะ
ไก่ปลาครับไก่ปลา
ย่างไก่พร้อมครับ
ถือแห้วครับถือนั่นถือกับดัก
เม็ดมาแต่ผมกินเด้อเขียดทุกผม
มีย่างไก่พร้อม
สามตัวแล้วครับ
เป็นไงครับความรู้สึกออยไหม
พี่ยังก็ครับ
ย่อย
ทานครับผมไฟป้องกันครับผม
นี่ครับหอยปังนี่ครับนี่ แกะออกจากกัน นี่ครับหอยปังมันจะเป็นหอยแบบปากแบบนี้ครับ หอยปังแท้ครับ ซื้อมาจากตลาด
ร่างเมืองมัน
หลังเมือกมันต้องใส่เกลือคั่น เดี๋ยวน้องซื้อยังครับนี่แนะนำซื้อก่อน เอาแน่เอาแน่ อย่าอายอย่าอาย
ปังครับผม
แมนนี่แหละของแท้ที่นี่
มือพายบ่หนึ่งมือพาย
มือพายเฮือนครับพายเรือสุดยอดเฮือน
โอเคบอกเรื่องว่า
เนี่ยท่านบอกซื้ออยู่ไหมซื้อไปยังครับ เรียบร้อยมันมีซื้อครับ
เบาเบาหน้าคู่ครับผมเอาตั้งซื้อให้แล้ว
บอกเบาหน้าคู่ครับ แต่ก็มีอันปลาซิวสดๆปลาซิวหน้าห้องแล้วก็มีปลาคาบของครับ
ปลาละคาบขวางเลยเพื่อน
เอาเนาะเขาบอกซื้อเขาบอกยัง
น้องบีน้องบี
ว่าเอาเลยครับตามสบาย
ขันก่อนขันมีออกก่อนใส่เกลือ
ก่อยครับปังครับ คนต้อนรับดีดีครับผมสุดยอดมากครับผม
พายเรือเก่งพร้อมเด้นี่ขันเทพเด้นี่
เราจะไปเดี๋ยวจะมาอยู่ทางบ้านนี่ลองเรือหาดูในบัตรที่นี่
แต่รอบเบิ่งเมนูขันเทพของเขาคือออมกบ
น้องดีมแม่นบอก
เขาจะเห็น
ซื้อดีครับดีดีดีโอ้
เนี่ย
มันสีขม
สามซื้อแล้วบ่ที่นี่
ดีมากๆเนี่ย
เขาเบอร์เขาโอ้ย
เบิ่งแล้ว
ขอยเห็นเจ้าอยู่
เรื่องบ่
บ่พันพื้นเมือง
เดี๋ยวนี่เด้นี่เด้เล่าไหม
นาคู่
นี่นะครับนั่นน่ะเล่า
ใน YouTube ดิ
นี่บาพัน
พื้นเมืองไปในเมียเกาหลีบาพันพื้นเมืองน่ะ
ตอนไหนครับ
ผมติดตาม
นั่น
ตามนี่เด็กผู้หนึ่งติดตาม
นั่น
บาพันพื้นเมืองนี่แหละ
ครับคุณครับ
เนี่ย
นี่ติดตามแล้ว
ครับผมปฏิทิน
บ่พันพื้นเมืองน่ะ
ครับผม
เอาติดตามแต่บ่พันพื้นเมือง
นายทั่วติดตามบ่
ที่
เรียบ
YouTube ชื่ออะไรผมพิมพ์เข้าไปเลยครับ
บอกผมนายเอาทัวร์ผมนายเอาทัวร์ครับ
นายออนทัวร์เนี่ย
ผมมีซอง ผมไม่ได้เห็นซองเลย
บ่เฮ็ดโอ้
โตจักซ่องพันใจเอกตะวินพาผมนี่บ่
รู้ครับ ผมติดตามตลอด
แต่ว่าผม
โอ้เปิดเอ็มหิวแล้วที่นี่
ผม Luk Esan อันนี้ผมกับ
นี่
นายอ่อนทัวร์
นี่
โอ้บอกพันพื้นเมือง
Luk Esan ร้านผู้ไทยครับเด้อนี่
ครับ
ช่องไหนก็เพื่อน
มีครับ ใน YouTube ผมมีครับ
เออเอาซองเพจก่อน
เดี๋ยวพาเอาไปส่องแล้วหมดแรงให้เพื่อน เดี๋ยวพาเอาไปส่อง
นี่ครับ แฟนคลับอันบ่าวพันธุ์พื้นเมืองนี่เขาทายอยู่นะครับ
ผมติดตามนะครับบอกพันธุ์เมืองเนี่ย ผมติดตามครับ
เฮ้ยเขาหาอยู่หากินแบบบ้าน
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่คนนี้ครับสาวเกาหลีก็มาติดต่อ
ๆฮะ
สาวเกาหลี
แจ็คบ่ผู้นี้ผู้ใดนี่คันบ่าวติดตามบ่าวพันธุ์เมืองนี่
เป็นคนอุดรป่ะ
แม่นครับแม่น
ฮะ คนอุดรป่ะ
บอกไก่คนอุดรครับ
ฮะ
สามหมอนะอุดรกับสามหมอ
คนอุดรป่ะเลยสามหมอ
แซ่บมาก
สามหมอกับอุดร
สามหมอป่ะ
จากคนนี้คนแรกนะ
ชนก็ไปวินก่อนครับนี่ครับขอบคุณเด้อครับ
จักผม
ให้มาเยี่ยมขอบคุณไอ้วินก่อนขันแรก สุดยอดมากครับ
มีแต่เคยบ้านนอกนี่
นำเสนอก่อน
ผมปันใจเอกตะวินพาผมเหมือนเดิมครับ
โอเคครับผม
วันนี้ได้มีโอกาส
ขี้กับผมมัน
มาล่องเรือหารัก
ลองเรือหารัก
แต่คนอื่นเจอรักหมดแต่ผมยังไม่เจอรักเลยครับ
เล่นเลย
โอ้ย ผมรักที่ปากน้ำโพ นี่บ่ไอ้นูพีเตอร์
มีครับ
นูพีเตอร์
นายออนทัวร์เดี๋ยวนี้กำลังกันแสบกันไก่ย่างอยู่ครับอยู่นี่
วันมาแซ่บว่าทันเราครับ
ขอบคุณเพื่อนเอ็มความครับแล้วก็ขอบคุณ เอิ้นลุงอะไรแต่ว่าผมเอิ้นพ่อใหญ่ยี่น้องฝีมือมากตั้งแต่ตึกแหเด้ตึกแหให้กินนี่ตึกลงไปเต็มเลย
สุดยอดครับ
เต็มยังไม่
แม่นตัวครับ
เนี่ยต้องขอบคุณเจ้าของพื้นที่นะครับ เขาอยากที่พากันโซกันเมามาแต่นั่งเรือแล้วครับ
มันก็ใช่แล้วครับเรือผมไม่มีเลย ยินดีต้อนรับ
เที่ยวได้เยอะ
เรือต้องได้เรือแบบเรือมอเตอร์จังสิไปนำกันได้
ลูกพี่ผมผัดอยู่
แม่นอยู่ต้องแบบว่าผมว่าให้นั่งไป
นั่ง
หลายคน
ผูกเสือกต่อกันเลยก็ได้
ถ้าผมบอกเลย ผมมาเรื่องนี้เนาะต้องขอบคุณเพื่อนเอ็มครับจังหูจัก
เพราะงั้นว่า
ลองมากอะนี่แหละครับ
ไปเปลี่ยนครับลงเรือ
ที่เรา
อยู่ไอ้กระนวลนี่เนาะ
เรือ
แมนครับ
แต่คนที่พาหากินตลอดนี่นี่แหละครับ
แต่ว่าเรา
อันนี้ไม่ได้นอน
นุ้ย
บนได้นอนบ้านจักเถื่อครับมีแต่หากินกลางคืนนะครับ
เพิ่นมาหาอยู่มาเช้านี่เอาข้าวมาเพิ่งเรืออยู่ได้การอยู่
เรือแหละบ่ได้
มาเคลียร์พื้นที่แล้ว
มอเตอร์มา
มาเคลียร์พื้นที่แล้ว
ครับ
ถ้าเขาบ่เอา
สุดยอดมาก
เรือมาบ่ได้ลงบ่ได้ ต้องเอาเรือมอเตอร์มาเบิ่งแหละมัน น้อยมันไม่สามารถบรรจุ
ครับเปิดร้านลบไล่ครับ
ผมสีออมได้บ่คือบ้านเฮาเด้ครับมันเกี่ยวไปย่างก่อน
ย่างให้เนื้อมันหอม
ย่างให้เนื้อหอมก่อน
คือว่าให้เนื้อมันหอมแล้วไปสับ
โอเคครับผม
สับแล้วก็คลุกกับ
ครับ
เครื่องปรุง
โอ้
สุดยอดมากครับก้อยหอยปัง
ครับ ชิมได้ไหมครับนี่
ซิมกันบ่อ๋อ
ลองมึงครับดิมมึงครับก่อน
ราชิ
โอ้ยอีเล่เลยว่ะผู้ใดเฮ็ดนี่
พวนเบิ่งเบาดีเนี่ยเบาหน้าคู่เนาะ
บ่าวน้องคู่เฮ็ดบ่ครับ
บายนั่นก็อุดรบายนั่นก็บายนั่นก็ข้างหลังนะครับ
เบา13 เมษาครับ
บาย13 เมษายนเฮ็ดครับ
กึดๆเลยสดดูก่อนนี่
สด
อย่ามาได้ดิบเลยนี่
ดิบเลยล่ะ
โอ้โห
กับเหล่าขาวเนาะสุดยอด
อันนี้สายนี่ต้องนี้เดๆเอา
ครับ เดี๋ยวให้เพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวครับเดี๋ยว
เจ้าแซ่บมากโยแต่ว่ามันสดครับสุดยอด
ของเพื่อนหน้าครับเพื่อนสูตรหน้าของเพื่อนหน้าฝี
มาแล้วครับ มาแล้วก้อยหอยดิบครับหอยปัง
นี่ครับ
ก้อยดิบเลยเพื่อน
เนื้อได้เรื่องเมนูเนื้อได้ป่ะเนี่ยเนื้อโลนึงเรืออยู่
จัดมาครับตาม
หน้าเอาทั่วกันเลย
นี่ครับคนเห็ดก้อยหอยปังนี่เมื่อกี้นี่
อย่าเพิ่งไปไป เฮ้ยไปเล่นเนื้อย่าง
สุดยอดมากครับซิมเบิ้งหันว่าแซ่บรวด
ไอ้น้องทรายไป
แซ่บอีหลีผมใส่สองหัวเลยเมื่อกี้นี่ เกมคนของเขาอีหลี มันกึดๆเลย แซ่บอีหลี
เอาเลยครับ
ซ่อนนะซ่อนนะ
โอ้นี่ครับติดตามช่อง
แซ่บอีหลี เดี๋ยวเพิ่นเอ็มชิมหอยปังหอยปังนี่มัน
บ่ได้ขันนี่มันบ่นี่
ขั้นนะครับ
คันเกลือออกสบายออกแบบว่าคันแบบว่าบ่เหนียวเลย
อย่างแมว
กระเดียว
ที่จริงนี่
เยี่ยมอยู่
ทีนี้นะครับคนอีสานเนี่ยแต่คนคิดก็คือคิดแต่คนบ่คิดก็คือบ่คิด
แหม
ย่านเพื่อน เดี๋ยวเราให้ทายให้เพื่อน
แมนจะเอาหน่อยจะเอาเนี่ยเขาสองหัวผมเมื่อกี้
กี่คำเดียวแล้วเลยเพื่อน
แสบอีหลี
สุดยอดสุดยอดเลย
มาแสบมาตีเฮาแสบแสบอีหลี
เราเลี้ยงเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะปิดคลิปเลยบัดนี้ ว้าว
ทุกไปใส่ไม่เป็นรถลงนะ
เดี๋ยว
หาแนวซื่นหมด
วันไหนทัวเอาเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ ปิดช่อนแล้ว ปิดแล้ว
ลงลงลง
เต็มแล้วครับ
ปิ้งไก่ครับอันนี้ เดี๋ยวเขาซิมปิ้งไก่ก่อนครับ
กินหอยเลี้ยงดีครับ
ว่าลงไปแล้วกันลบออก
แมน
กินหอยเลี้ยงดีครับ กินหอยเลี้ยงดี เราต้องกินหอย
กินอะไร
เนี่ยเขาบอก
โดยเฉพาะหอยสด
อืม
ยิ่งเลี้ยงดีเลยครับ
จังไหนมันก็อันนี้แล้ว
ต่ออีกนะต่ออีกนะ โอเคครับ
เดี๋ยวออนสดเดี๋ยว
โอ้สุดยอดเลย
เดี๋ยวกลายเป็นออนสดดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวนี้
ปิ้งไก่กับตำบักทั่วก้อยหอยก่อน
โอ้ยกล้วยหอยเอากล้วยหอยก่อน
ได้เอาก้อยหอยก่อนจะเพิ่งไปเอานะแม่
เอาใส่เอา
แค่น
ต้องก้อยหอยก่อนดิหอยปังครับหอยธรรมชาติ
พันนี้
นี่ละแก้มเราเมนูเด็ดแซ่บบ่ยอดครับผมเยี่ยมมาก
เพื่อนมีไฟอีกบ่เขาจะออนสดไหมบอกว่าห้องเปิดอันนี้
นี่ไปอยู่นะ
บอกเอาไฟ
ครับ เดี๋ยวอันนี้คือสับกบแล้วก็มีแต่ไข่กับหอมแดงนะครับ ตอนนี้ใส่หลายหัวอยู่เตาอยู่ข้างล่างเดี๋ยวให้คนยายอี้ครับ คนที่ยิ่งนั่นแหละครับ คนที่พาไปหากินแล้วก็ออมสู้กินพร้อมมือนี่นี่นะคือสมบูรณ์แบบครับ เมนูวันนี้ แล้วมึงออมกบสดผู้ไทยครับอำเภอนาคูครับ
เป็นบุไทยเลยครับ
บอก
มาผู้ไทยก็ได้บ่เป็นหยังอยู่ในโซนอยู่
ผู้ไทยเบิร์ดหลาเอออยู่โซนผู้ไทยอยู่นาคูเนาะ
ผู้ค้าชีวิตตัวนี่โบราณเลยนี่
ตอนนี้เห็นอยู่ว่าโต๊ะก่อนอ้อว่าหามถ่ายตอนนี้
นี่ครับ เอาลูกออกอยู่ ป้ายังขาวป่าอยู่ถามไทยชื่อรถมาซื้อกี่
เอ็ดดี้โอ้อันเอ้ยนั่น
มันมัวมึงเห็นบ่ว่าผู้ใดใช่
นี่อีว่าตามมาพริกแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็มีชูรสน้ำปลาครับตอนนี้หาแต่ปลาแดก
พริกขั่วซะก่อนเขียวซะก่อน
ใส่พริกขั่วครับ
เขียวให้มันฮดก็ว่ามันสุกพุ่นละจะเฮาจังใส่ผักใส่หยัง
ตามไปดูกันออมกบครับเมื่อนี้ นี่ครับต้องขอบคุณนะครับเนี่ย
ครับ สุภาพแล้วครับซึ่งแล้วครับ
เป็นไงเบาสุดยอดวะ
นะครับเยียบนะครับเรียบร้อย
แรกสิรับแล้วครับ
เจอคนนี้เองไหน
โอ้ บ่เมาบ่กลับกับมือ
ถ้าเราให้อนุญาตกลับเขาจะกลับมึน แล้วตอนนี้สิขัวกบหามาแล้วเขาก็ต้องเฮ็ดกินก่อน ครับออมกบ การขัวต้องเติมน้ำลงเรื่อยๆมั้งครับ ลองเบิ่งอันออมกบสูตรผู้ไทยครับมื้อนี้ สิเป็นยังไง เก็บบรรยากาศเลยสุดยอด
ไปน้ำกันนี่มือหนอนมือเดียน
นี่นี่ มีแฟนหรือเปล่าครับ
โอ้โหมี
มีหรือเปล่าครับ โอ้ แฟนคลับมาแล้ว
จะไปถามเนี่ยความเห็น จะไปถามมันอีกนะ
ตอนนี้ขัวกบก่อนครับมีอัน ตะไคร้พริก เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศจังหน่อยนะครับตอนนี้ นี่ครับไอ้บาวยังนั่งได้อยู่ผู้ใดอยู่นั่น
อ่อนทั่วครับ
ในการแล้วอ่อนทั่ว
ขี่เริ่มมาบนเบื่อไหมครับ
เรียบร้อยแล้วอ่อนทั่วเขานี่ เอาลองเบิ่งขัวกบก่อนครับตรงนี้
เพิ่นมาสอบไปน้ำอยู่นี่โทษครับที่ต้องเสีย โอ้หอมหอมหอม
กบสามตัวครับแต่ว่ามีบิ๊กสุดคือตัวใหญ่ที่สุดตัวหนึ่ง สุดยอดมากเดี๋ยวรอเบิ่งครับบรรยากาศ เอาแซ่บๆแต่ธรรมดามันต้องมีอันผักพวกผมใส่ผมว่า แต่ว่ามีก็บ่เป็นหยังครับมันแซ่บก็เอา
มีผักใส่ผักหลายๆเนาะ
แมนใส่ผักหลายๆแซ่บ
มันนี้มัน
ผมอยากไปเรื่อยครับผม
บ่ได้เตรียมเครื่อง
ซื้อปูแล้วไปหาบ่พอแล้วว่า
มีอีว่าโอเคแล้ว
รสชาติโอเค
ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วนะครับ
ข้าวคั่วใส่ไปแล้ว
ใส่ผักตามไว้สุดท้าย นี่แหละครับ ไปยิ่งกันมากเลยก็ไม่เห็นกับเขาวสุกกันกิน
เราขาวด้วยเราขาวไป ไปหาบ่พอให้เจ้าได้ไหม
นี่นะครับเมนูค่ำคืนนี้ออมกบ
กูมาส่งคนมากูกับมึงกินไป
สิมีผักซี่ผักหอมครับเรามีผักกาดจองพร้อม
ตัวมึงขับรถไปมอเตอร์ไซค์ไป
เราเบิ่งตอนสดร้อนๆครับ เยี่ยมมากอยู่แล้วไม่นุ่น นี่ครับอ่อมกบเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ มีใส่ผักกันจองแล้วก็
ชีลาว
ชีลาวครับส่วนหอม
ได้ว่าบัตรได้ว่า
ที่เห็นใส่ซองอันซองนางฝนเด้
เดี๋ยวน้ำหอมอยู่น้ำหอมเดี๋ยวเอาให้
มาก่อนเดี๋ยวตีของมาอีก
เอ็มเอ็ม
ครับต้องขอบคุณ ทั้งไปหาทั้งไปสู้กินครับ
ร้านดาวเวียงเนี่ยฉลองปีใหม่เลย
ลุงอีก็ได้ครับเป็นพ่อใหญ่อีก็ได้
มันสิร้องใช้มันบ่หันมาอีกเวียง
นี่นะครับกบสามโต
ร้านกีฬาน่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงครับผมมันมุกดาผมเนี่ยโอ้สุดยอด
ร้านอะไรเบียบได้เลย
เออ
ร้านสเตียเด้
นี่ครับซิมมันซิมกบมันไปยิงมาสดๆครับ
บอลเมืองได้ไปรับ
ขัวไม่ไหมขัวแบบอ้อมนะครับ
แกอยู่สนามบินอุดร
โอ้ได้ได้ได้
ครับ
แต่มาผู้เดียวล่ะ
ต้องแบบนี้ไม่ไหมสด
เมื่อกี้เห็นน้องเต๋อ
บอพอน้องเตดี กลับบ้านไง
มีอีกสองรายการเด้อ ใส่เป็นเอียนครับเป็นการเขียนน้อย
ๆแซ่บมากครับสุดยอด
แม่เขียดไส้ครับผม
หมดแล้วเขียนน้อยเลยมันเขียนไส้
แซ่บมากครับ
เขียด
เออสุดยอด
เขียดนี่ครับ
หมดแล้วเขียนน้อยก็เขียนค้าค้ำหน่อยๆที่นี่ตอนเฟื่องนี่แม่ ถ้าเขียดไส้ปั๊บคือหิมหวยย่างนี่แหละเป็นเดินเป็นไส้น่ะ
บอกเลยว่าแซ่บมากครับ
เขาจียังไงเว้นเขาจีเพี้ยนเด้เขาจีคุดคุดคุด
ใบตองเปิดอันใบ
หมดแล้ว มือเขาเลยขวดน้ำไส้เลยมันไม่มีเขียดไส้
แม่นบ้านเขากับตาม
เขียด
ใบไผ่ใบหยังนะ
ออมออม ออมใส่กระปูเลยเฮ้ย ออมใส่กระปูกับปักข้าวเนี่ยน่ะ สุดยอดอันนั้นกะ
ลายแค่นอนบ้าน
สุดยอด
สุดยอด
แล้วให้
เขียดไส้ต่างหากเขียดจ้าต่างหาก
แม่ครับแม่
เขียดน้อยนี่คือเขียดธรรมศาสตร์
คนหาครับคนเทพร้อม
อันนี้ ไปแล้วไปมันตลอด
แซ่บไปเลยครับสุดยอด เอาแนวนะซิมนะครับซิมนะ
ประเภทปลาไหลอยู่แถวบ้านบ่มีหรอกครับแถวบ้านเขียดพอมีอยู่แถวบ้าน
เพื่อน
เอาปลาไหลบ่
น้ำห้วยครับ
เอาปลาไหลบ่
ครับ
สมัยมาเดี๋ยวพาไป
เป็นค่ำบ่ครับเป็น ที่ภาพ
เบ็ดตัวใหญ่ปั๊บกับผมมีขั้นเด้
เป็นไง
ก็ผูกใส่ใบหญ้าปั๊บ
การนี่ดี
แล้วดึงกันปั๊บ
แซ่บมากเลย
ถึงเย็นเลย
บ้าน
แต่ตอนนี้เริ่มเงาแล้วว่าเราหลาย
นี่
เราซึมไปเบิดแล้วอยู่นี่
สุดยอดสุดยอด บ่ว่าหนูบ่ว่าปลาบ่ว่าเอียนเอาหมดเลย
แม่นอยู่ครับ
ท่านอบตนี่ครับ
ครับ
ยอมรับเรา มันมีไอ้กับไปเล่าแหละ
ครับ
จากกล่องในใจกูเนี่ยบักฮามึง
ครับแซ่บมากอีหลีครับ
น้องมัดยังว่า
แต่ยอมรับบ่าวคนเยอะคนลงสอนไปซิ่วสู่กินเนาะโอ้สุดยอดมาก
เก้าหมู่บ้านเลยเฮ้ย มาคุมงานบุญสีบุญกฐินนี่
ขออยากเห็นคำจะคำครับ
ใครเนี่ย ทำไม่ใหญ่ครับ เขาก็ยอมรับ
มันแซ่บอีหลีครับ มันแซ่บมาก บอกเลยว่าสุดยอด
ไปไปเลยละ อ้ายก็ไปไปเลย
เยี่ยมเฮียตลอด
เฮ็ดเพิ่นเชฟวงงานนี่ หน่อยเลยเพิ่นเชฟ ครับ วันนี้มาป้าบอกว่าเด็กน้อยจมหัวหน้าวิ่งขึ้นรถ
น้ำตาแตกเลยครับ
นี่เด้
แบนครับ แบน แบน
จมหัวหน้าวิ่งขึ้นรถ เด็กน้อยนะ
บ่ยากหรอก รถติดนี่ที่ขี่ลงกลางที่ตุ่มเนาะ
เฮ้ย คุ้ม เจ้าที่ป้องกันต้องเฮ็ดทุกรูปแบบเลย
เนี่ยครับ
ทุกรูปแบบ
ต้องมาคลุกคลีกับชาวบ้านหน่อยครับเนาะ
โอ้ย
ส่วนมากสิคลุกคลีกับชาวบ้านหมดละ
เสียบก็เสียบลงไป หัวเสียบก็เสียบเหมือนกันเด้
แม่นครับ
กันได้อ้ายเนี่ย จับมา ทางกับบ่ได้เด้
บ่มันคุ้มค่าครับมื้อนี้
เป็นหัวหน้า
เพราะว่าหน้าที่ของเรา
หาได้มาให้กินเอง
แม่นครับ
ปิดคลิป ปิดคลิปเพิ่น
เต็มที่เลยประเทศนี้
แล้วฝากซับข่าซับตะไคร้พร้อมเด้อครับเด้อ
ผมก็ฝากเนื้อฝากตัวช่องอีสานนะครับเด้อ
ครับ กับนายอันทัวร์นะครับเด้อ
คือกันนะครับ
นายอันทัวร์ครับ นายอันทัวร์ครับ
กำลังอ่างกันอยู่ครับช่วงนี้
นายอันทัวร์นะครับเด้อ
สู่เด้ๆ ไว้จักคนในห้องสู่น้องเขาบ่ได้อยู่นี่ ต้องไป
ได้ ได้ ได้ก็ฝากช่อง เอ้ย ฝากช่องเด้อ ฝากช่องแน่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนเด้อ
เนอะ เด้ๆ โอเคครับผม
ฝากช่องครับ ฝากช่องเด้อครับเด้อ ฝากช่องแน่ ฝากช่องแน่
ครับผม